เราก็เชื่อมตรงตำแหน่งที่มีโอลิงเนี่ยเชื่อมรอบเลยนะครับเชื่อมขึ้นเชื่อมขึ้นนะตรงกลางไม่ต้องนะหัวกับท้ายเนี่ยส่วนมากจะแน่นที่ท้าย ส่งมาเพื่อเอานี่ออกอย่างเดียวหาตันไม่ออก ใช้แก๊สเผา หน้าครับออกแล้ว อืม แล้วครับผม แน่นขนาดนี้ แบบดูดของช่างไพฑูรย์ก็เอาไม่ออกนะครับ ต้องหาวิธีการใหม่ใช้ความร้อนช่วย เชื่อมอย่างเดียวไม่พอครับแก๊สครับดูนะครับนะอะไรบ้างนะครับที่ร่วงลงมา กิจกันที่ดิน